สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเริ่มพยากรณ์กันเลยนะคะ ดวงการงานของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้าง Two of Swords นะคะการงานของคุณในเดือนนี้นะคะต้องระวัง เรื่องของ เกิดการผิดพลาดในเรื่องของการทำงานแล้วจะโดนซ้ำเติม โดนคนแบบว่า ทำให้เกิดความเสียหายซ้ำซ้อน นะคะเพราะมีคนจับตามองดูเราอยู่ นะ ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เรื่องงานนะคะก็ค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เพราะอารมณ์มันจะส่งผลให้คุณมีผลเสียโดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่อง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ แต่เป็นว่าคุณก็จะมีชื่อเสียงอย่างดีมีเครดิตจากงานต่างๆในทางที่ดีนะคะ แต่เห็นไหม ระวังเรื่องงานจริงๆนะระวังเรื่องงานนะคะต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะเพราะว่ามันจะมีปัญหายุ่งยากเรื่องของการทำงานกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรืองานที่หาทางไม่เจอแล้วก็ไม่มีใครช่วยด้วย นะคะเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วคุณต้องจัดการงานหรือว่า วางโปรเซสเรื่องการทำงานของคุณนะคะให้มีระเบียบ นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ถูกถ่ายหรือว่า ออกจากงานนะคะแต่ว่าคุณก็จะได้รับผลตอบแทน อย่างสมน้ำสมเนื้อ นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เลยโดยได้รับการแนะนำจากญาติพี่น้องเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงรุ่นพงรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิง นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ มีปัญหาลองมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารใครที่ทำงานกิจการส่วนตัวต้องระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องของการโดนลูกน้องในร้านหยิบยื่นหยิบเงินไปโดยที่ โดยพละการหรือความเดือดร้อนเสียหาย ให้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ต้องเช็คให้ดีนะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง ถ้าใบนี้ออกมานะต้องบอกว่าการเงินโดยรวมมีกินมีใช้มีจ่ายนะคะ แต่ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะ นะคะมีไปออกอีเวนต์ค่อนข้างเยอะหรืองานแต่งหรือพูดง่ายๆ ภาษีสังคม เยอะมากนั่นเอง นะคะภาษีสังคมเยอะรายจ่ายกระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมดแต่คุณเองก็จะได้เงินพิเศษเข้ามาเหมือนกัน นะคะเป็นเงินเข้ามาเป็นเงินพิเศษเข้ามา นะ มีผู้ใหญ่คอยเมตตานะคะแล้วก็โชคลาภในเดือนนี้ของคุณมาจากไหนบ้าง มาจากการไป อันนี้วิจารณญาณนะแล้วแต่ความเชื่อนะ โชคลาภของคุณมาจากการไปไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะไปเห็นอะไรบางอย่างหรือไปไหว้พระแล้วก็เดินไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกนิดๆหน่อยๆมันแล้วแต่พื้นดวงชะตาแต่เอาเป็นว่า มันมาจากสิ่งที่คุณได้ขอพรอะไรไว้แต่ถ้าบนบานศาลกล่าวเนี่ยหมอไม่แนะนำนะถ้าจะขอคือขอเลย นะคะขอด้วยเหตุผลว่าจะเอาเงินมาปิดหนี้ตรงนี้จะทำตรงนี้ประมาณเนี้ยนะอ่ะโอเคนะคะ มีผู้ใหญ่ผู้ชายจะให้โอกาสคุณเมตตาคุณให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและการเงินจะไปกู้ยืมเงินอะไรที่ไหนมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ต่อไปค่ะ สุขภาพ เล็บ อย่างนี้อ้าวบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องเล็บมันไม่น่าจะเป็นปัญหายิ่งใหญ่ เรื่องเล็บเนี่ยแหละมันเป็นปัญหาถึงที่ว่าทำให้เกิดโรคเกิดการผ่าตัดอะไรเกิดขึ้นมาแล้วนะคะแต่เอาเป็นว่า สิ่งต่างๆที่มันซ่อนเอาไว้ในจุดที่เรามองไม่เห็นเช่นหูตาจมูกนะคะลิ้นปากร้อนในอะไรเล็กๆน้อยๆเล็บชงเล็บฉีบเล็บขบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นส่วนใครที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ระมัดระวังโรคประจำตัวจะกำเริบในเดือนนี้ด้วยนะคะกินยาให้ตรงเวลานะ หมั่นออกกำลังกายนะคะ ใครที่ค่อนข้างที่จะต้องมีสังคมเข้าสังคมหรือแฮงเอาท์บ่อยๆ ก็ต้องระวังโรคที่จะตามมาจากภาวะอาการแฮงนะคะคลื่นไส้อาเจียนอ้วกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าปกตินะต้องระมัดระวัง ต่อไปความรักค่ะคนโสดค่ะ คนที่คุณหมายปองอยู่หรือคนที่คุณแอบชอบอยู่ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ นี่ไพ่หนึ่งถ้วยออกมาเลย นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปลูกต้นรักกันได้เริ่มต้นคบกันได้เริ่มต้นคุยกัน นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนมาชอบคุณอีกคนหนึ่งบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นลูกครึ่งอันนี้แล้วแต่ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน นะคะ แล้วก็มีเพศเดียวกันด้วยนะที่เข้ามาในเดือนนี้ค่อนข้างฮอตนะคะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ นะแต่ว่าคุณตกลงปรงใจกับคนที่คุณแอบชอบ ส่วนคนที่มาชอบคุณทีหลังคุณก็ปฏิเสธเขาด้วย ท่าทีที่สุภาพ นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงมีโอกาสมีแฟนแน่นอนไพ่ The Empress ขึ้นมาและได้ตกลงปรงใจกับคนที่คุณชอบด้วยนะคะ นิดนึง คนรักเก่าคุณจะรู้ด้วยว่าคุณมีคนรักใหม่แล้ว เขาก็จะเหมือนแบบ แสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขายังหึงหวงคุณอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ประมาณนั้นหรือมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่อยู่ๆก็มีคนรักเก่าทักมา ในขณะเดียวกันที่คุณตอบตกลงคบกับคนใหม่ไปแล้วนะคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะสถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็น fire มากเป็นพลังงานที่แบบ ตอนแรกมัน energy ดีมากมันเป็นความสุขมันเป็นพลังงานที่ฉัน อยากจะตื่นขึ้นมาในทุกๆวันเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้อยู่ๆความสม่ำเสมอมันหายไป จากที่เขาเคยทำอย่างนี้ให้อย่างนี้ให้ก็หายไปคุณก็รู้สึกว่างงกับมันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวคุณเองอ่ะก็ไม่กล้าที่จะพูดหรือเคลียร์ด้วยเพราะว่ามันยังเป็นแค่สถานะไม่ชัดเจนก็ทำได้แต่ น้อยใจแล้วก็งอนแต่ก็ยังเป็นห่วงหานะว่าเขาจะทักไหมเขาจะคุยไหม นะคะแต่ส่วนตัวเขาก็เป็นไป feel แบบ happy กับสิ่งที่มีอยู่ไปกับเพื่อน เฮฮากับสิ่งที่มีอยู่ไม่ได้สนใจหรือ ignore ใส่คุณเลยนะคะ เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วก็อีกนัยนึงถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นสถานะไม่ชัดเจนรักซ้อนแล้วก็ เขาโฟกัสแต่กับตัวเองตอนเนี้ยแล้วก็โฟกัสกับสิ่งใหม่กับคนใหม่ๆด้วย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นค่ะคือความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน ต้องหยุดชะงักอะแล้วก็เงียบไป แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนอะไพ่ Hangman นะคะ โอ้โหมันยิ่ง down เปิดไพ่มาแต่ละใบบางท่านคือชาวราศีมีนลัคนามีน มันยิ่ง down มันยิ่ง down เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้คุณจะไปรู้ว่ามันเป็นรักสามเศร้า นะคะหรือจริงคุณอาจจะรู้มานานแล้วแต่เหมือนไปยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมอีกว่ามันเป็นรักสามเศร้าเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว นะคะ แต่คุณก็ เหมือนยังอยู่เป็นสแปร์ให้เขานะ ดูสิยังไม่ยอมไปไหนยังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่เลยอะ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาหมด passion ในตัวคุณนะคะในเดือนนี้ไพ่ The Hermit ขึ้นมาบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากัน นะคะ ส่วนตัวคุณกลับไม่หมด ยิ่งเหมือนสุมไฟเพิ่มไฟแล้วก็เหมือนอยากจะเอาชนะเขาอยากจะยังอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ เขาไม่ใยดีอะไรเลยเหรอขอดูไพ่เพิ่มเติมสิ คนคนนี้เขาเป็นอย่างนี้แต่แรกวันถ้าคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเมื่อเจอสิ่งใหม่เขาก็พร้อมที่จะหันหลังออกมานะคะซึ่งจริงคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะ คนมีคู่นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ถ้าหมอพูดราศีผิดอะไรไปขออภัยนะคะ คนมีคู่ ปัญหาความสัมพันธ์ของพวกคุณคือปัญหาเดิม ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาที่มีเรื่องราวจุกจิกจุกจิก งอนตรงนี้แต่ก็ไม่พูด เขาไม่ใส่ใจ และสุดท้ายก็ ทำใส่กันโดยการไม่แคร์ ฉันไม่แคร์เธอ เธอไม่แคร์ฉัน นะคะ แล้วก็เขาทำอะไรกับฉัน ฉันก็จะทำกับเขา ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาในความสัมพันธ์นี้บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แต่สุดท้ายพวกคุณก็มีอะไรบางอย่างที่ต้องคอย balance เพื่อให้ผูกติดกันต่อไป จะมีเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ ต่างๆที่ยังต้องเกื้อกูลกันอยู่ นะคะ ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ พวกคุณจะเริ่มฟังเสียงหัวใจของตัวเองกันมากขึ้น นะคะ ว่าต้องการอะไร นะ ต้องการอะไรล่ะโอ้ยไพ่ออกมา คือเริ่มฟังเสียงของหัวใจ แต่ ต้องการอะไร คือต้องการเป็นตัวของตัวเอง ทีนี้ดูหน่อยคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณเนี่ย เขาก็รักคุณนะ แต่เขาอยากให้คุณร่าเริงกว่านี้ อย่าไปคิดมาก หรืออย่าไป toxic อะไรมากกว่านี้ นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเจอเรื่อง toxic ขึ้นมา เขาก็รู้สึกว่าอยากหายไปหรือหนีไปสักพักหรือเงียบๆอ่ะ คุณคิดยังไงคนรักของคุณคะ คุณรู้สึกว่าคุณจ้องที่จะแบบอยากจับผิดเขา อยากจะแบบเคลียร์กับเขาอ่ะ คุณรักตัวเอง แล้วตอนนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณรักตัวเองมากพอแล้ว นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ พ่อแง่แม่งอน เดี๋ยวรักเดี๋ยว รักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวงอน เดี๋ยวชัง นะคะ เป็นกันอยู่แบบนี้นะ แต่ถ้าความสัมพันธ์คนมีคู่อย่างคุณ ไม่มีเกณฑ์เป็นแบบนี้เลย ไม่ตรง ไม่เป็นไรนะคะ อย่าเอาเก็บไปคิดหรืออะไรแล้วคิดมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย ชีวิตฉันกับเขาจะต้องเกิดขึ้นอย่างที่หมอบอก แล้วเอาไปทะเลาะกันไม่ได้นะคะ หมอไม่สนับสนุนเลยนะ โอเคนะคะที่รักนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะกับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ